แก้แค้นทางเดียวที่จะทำลายความแค้นของนางได้ คือข้าต้องคุกเข่าต่อหน้านางฮวาจินบอกว่าพระมเหสีทรงวางแผนทั้งหมดเพื่อใส่ร้ายหม่อมฉันอยู่แล้วหม่อมฉันจะจบเรื่องนี้เองเพคะพยองอินบอกว่าพระองค์ต้องทรงอดทนจะแปดเปื้อนเพราะเรื่องนี้ไม่ได้นะพะยะค่ะฝ่าบาทบอกว่าชีวิตนี้ข้าไม่เคยอยากเป็นพระราชาเลย โดยเฉพาะพระราชาหุ่นเชิดข้ามาที่วังนี้ด้วยเหตุผลเดียว เพื่อที่ข้าจะได้ไม่ต้องหนีอีก ดังนั้นจะบอกให้ข้าหนีเลย ข้าจะไม่ยอมหนีอีกแล้ว จากนั้นพยองอินก็เข้ามาสั่งลูกน้องว่าให้ตามหานางในที่หายตัวไป จากนั้นการตามหาก็เริ่มต้นขึ้น ส่วนทางด้านมเหสีก็นอนหาวอย่างสบายใจ เพราะว่ามันไม่รู้เรื่องอะไรเลย วันๆเอาแต่เฝ้าอยู่ที่สระมเหสีพูดขึ้นมา มีอะไรทำแก้เบื่อไหม สั่งกงชเวเกาด้ายไหมออกมา เมื่อไม่กี่วันก่อน หม่อมฉันได้เส้นด้ายไหมจากราชวงศ์ชิงมาเพคะ หม่อมฉันคิดว่าสุดท้ายพระองค์จะกลับมาทำในสิ่งที่ทรงโปรด มเหสีบอกว่าขอโทษนะแต่ขอผ่านดีกว่า เวลาเย็บผ้าทีไรเข็มแทงมือพรุนทุกที สังกงชเวบอกว่า เพราะเช่นนี้หม่อมฉันก็เลยเตรียมสิ่งนี้มาด้วยเพคะ ให้กล้วยแบบเต็มๆมเหสีถามนี่เธอยกนิ้วด่าฉันเหรอ สังกงชเวบอกทรงหมายความเช่นไรเพคะ อันนี้คือปลอกนิ้วเย็บผ้า อย่าเสวยลูกอมนิ้วเหรอเพคะ มเหสีบ่นรู้สึกตะหงิดตะหงิดว่ะ แล้วก็เอามือมาพับกล้วยเก็บ มาที่ตำหนักพระพันปีหลวง โจฮวาจินก็มานั่งอยู่หน้าตำหนัก หม่อมฉันจะปกป้องฝ่าบาทเองเพคะ มาที่ด้านในโจวาขึ้นบอกว่านางมาเองเลยเหรอพะยะค่ะ ดูเหมือนว่าจะสนิทกับโอวอมากกว่าที่เราคิด ในเมื่อนางมาเอง พระองค์ก็ควรให้นางสารภาพเอง ส่วนที่ตำหนักพระพันปี โจมันฮงก็มาเข้าเฝ้า พระพันปีหลวงบอกว่าสิ่งที่พระสนมเอกอือได้บอกกับข้า